ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หา แต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้อยพอ เป็นยูทูบเบอร์ มันจังว่ายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพอ สิไปต่อหรือ สิเศร้า เว้าแค้นแค้น ข้อยก็เป็นคน มักม่วน ก็ย้อนความสุขล้วนๆ จังได้หวน มาเป็นยูทูบเบอร์ โอ้ยอันซ่อนเจ็บจบจบ สวัสดีครับพี่น้องมาเราพี่น้องที่สปัจจุบันช่วงกินนะท่านผู้ชมเด้อมักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชมมักกินหยังก็เฮ็ดยาตีกันท่านผู้ชม ตีกันหักแขวเลยท่านผู้ชมจักว่ามันเฮ็ดยากบ่ เมนูนำเสนอวันนี้ค่ะท่านผู้ชม หมกปลาดุกท่านผู้ชม ปลาดุกอีอุยพี่น้องมีแต่เนื้อพี่น้องอยู่ว่อหมากด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้อง ใส่ผักอีตูแซ่แข็งอะละกำขี้ลูกกำตดท่านผู้ชมเอ้ยเนี่ย ก็สิมีลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ บักเขือตอแหลก็อยู่สวนฮอดพี่น้องสดสดท่านผู้ชมเนี่ย ผักเกษตรก็อยู่สวนพี่น้อง <laughs> กากก็มีอเมริกาเลย โฆษณาพี่น้องเหล่าลี่ท่านผู้ชมบักเขือมีกันสิมีแหลมีบอลแหลเด้อพี่น้องเด้อ เออโอเคตลอดเนี่ยไปได้มากเมื่อวานนี่เนี่ย ห้ามอยู่ตลอดท่านผู้ชม มาผู้ชมมาสวยกันกินบ้นไปห้องเราไปก็เข้าไปงานคือเก่าเรามันนี่วันจันทร์โอ้เขือคืองามแต่ ก็เอามาหน่อยแต่ว่า อยากกินแกงไตปลามึงแต่ มาท่านผู้ชม อยากสิบอกว่า ดึงหัวออก อ้างนี่จังหน่อยเนี่ย อ้างก็หมายถึงอวดนะคะท่านผู้ชมภาษาไทยเรียก อวด ภาษาอีสานจะเรียกอ้างหมายถึงอยากอ้างอยากอวดนะ <laughs> ก็ว่าไกลกันเนี่ยนะเนาะอ้างกับอวดนะ ใกล้ๆกันนะ สิมีบักแตงแล้วพี่น้องเด้อ โซ่ซื่อๆโดดกันโดดนะบอกกล้า อืม ก็แหละ พี่นางเสียปูบักเกิดขึ้นก่อน จับไปน้อง อืม โดดตึกอ่ะ <laughs> โอ้ย ต้องเขาคอยเหนื่อยไปเนาะอ๋อ ไม่บางต้นได้ละมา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  <laughs> มา นี่นอนหลาน นี่นอนเออนี่น้องเออ ลูกไอ้เจนี่ห้าหน้าสมัยก่อน จีเซล มันจะยิบเอากระดาษมันมา Get out get out don't be shy don't be shy มันมา เขาพูดเวลาเขาพูดเขาจะไม่หัวเราะเลยนะเขาจะไม่กล่าวเลย ย่ายเนี่ยหัวเป็นเกียกๆอยู่ Come on get out get out don't be shy don't be shy มันว่าออกมาออกมาไม่ต้องอายหรอกมันว่า ไม่ได้มาจนใส่แต่ ขอบคุณหลาน โอ้ย สงสัยเขาอยากเป็นครูคุณครูประมาณนั้น เขาให้ยายเป็นนักเรียนอ่ะเขาอยากให้ยายเป็นนักเรียนอ่ะ น่ารัก <laughs> คุณครูบนไหนเด้ คุณครูดุยายพร้อมเด้ดุนักเรียนมา <laughs> ไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ไปโดนคุณครูคนไหนมากับบ่หัว <laughs> Get out get out Come on get out Don't be shy มันว่า <laughs> ยายดอกหัวเงียบขี้แตกเหี่ยวเหี่ยวนั่นเสยตุ๋ย ยายต้องเป็นนักเรียนนะมันเนี่ย ว่า เอาก็ว่ายายเป็นคุณครูบ่จะเป็นนักเอ่อยุยุเป็นนักเรียนว่า คุณครูหายหาย ยายว่าโอ้คุณครูดุปะเนี่ยเศร้าซะ ฉันจะบอกกัน ว่าต้องฟังความครูเพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะเพิ่นสอนยาย นักเรียนก็ต้องฟังความครูเพิ่นว่า คันคันอยู่บ่ฟังความครูอ่า อ่าฉันจะโทรไปหาอ่าผู้ปกครองเธอเด้ <laughs> กว่า เอาจีเซล ถ้าอยู่บ่ฟังความครูน่ะฉันสิโทรไปหาผู้ปกครองเลยโทรไปโลดยายว่า อ่า อ่า ผู้ปกครองยายน่ะอยู่สวรรค์พุ่นน่ะ อันนี้น่ะ ปะนะตกใจไหม ใจกับหลานไปทั้ง <laughs> มวนหลาย โทรไปโลดผู้ปกครองย่าเยอะอันสวรรค์เหมือนไปขึ้นสวรรค์น่ะทั้งสองคนกันน่ะ หน้ามันยังงงๆอ่ะ <laughs> โอ้ยหางก็สอง คู่รู้ปันนี่นักเรียนสิลากลับบ้านหรอก <laughs> ทำไมทำทำไมทำบอกเขาเขาดุบนมาโอ้ยกูบันนี้ฉันเศร้าฉันฉันสิกลับบ้านแล้วฉันบอก I want to go home มันบอกย่าแบบ บนมาว่ามา ฉันจะไปฟ้องครูใหญ่ได้บนว่า <laughs> ผู้อำนวยการโรงเรียนมาว่า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปหาเงินนะ <laughs> โอ้เราบ่หัวเด้อนี่ว่ายายหัวเป็นเกียร์ๆมันบ่หัวน่ะนะแค่ยิงติ่งอ่ะ พาคุณครูคือสิซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> ไม่ว่าบุญหลานแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> ก็ฮัก น่ารัก โอ้ยครูรู้ปานนี้กูบ่เรียนแม่นดอกสยายว่า ดูอีหลี สงสัยเขาไปก๊อปปี้คุณครูมาจากโรงเรียนคิดว่านะ ทำไมตั้งหน้าตั้งตาดุเราอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ใช่ดุหรอก พูดพูดไม่เพราะนะคุณครูอ่ะ คุณครูพูดบ่เพราะบ่ไหน หัวหัวเลยว่าคุณครูพูดบ่ไหนกับนักเรียน <laughs> ครับผม ครับ อืมเข้ากันไหม สุดยอด เอ้าโยนเลยตัวเนี่ย ย่านนี้ก็นั่งแต่รุ่นตรงปิกนะ <laughs> โอ้ย แต่ที่มีผักซี่ลาวผักอีตูที่เฮาใส่แข็งไว้ได้อพี่น้องเด้อ มันก็ได้ไม่ใช่ <laughs> กระดาษอะกระดาษอะ <laughs> อืมค่ะ อืม พวกเรา ทั้งเพื่อนปวดขา ตอนแรกที่พี่น้องมันเกิดเรื่องแล้ว ท่านว่าแล้วเนี่ยเด้อ อืม อยากคืนตัวละ อยากคืนอยู่อืม คืนก็หมายถึงมันหึนนะพี่น้องเด้อ <laughs> บัดเฮาบีบในใจจ้ะบีบในใจจ้ะอีพอ บีบใส่ป่นบีบหยัง เกลือขึ้น อืม <laughs> อืมต้องเอา เนี่ยฝานกวนมันออกก่อน อืม สุดยอดมั้ง เดินแล้วแล้วแม่ผมยังบอกว่าขอโทษยายนะ <laughs> โซ่ยังเลี้ยงลูกสูกับมันจะเป็นตาสร้างจากสนอง <laughs> ผู้นึงหัวเป็นเกียร์ๆผู้นึงบ่หัวแม่น่ะแข็งอิงจริงอ่ะ <laughs> อืม โอ้ย มันเหยียดขาก่อน อืม จับไปน้อง ห้องกลางอืม มันออกเรื่อยๆเลย เราเข้ามาจง จงไว้มันก็ร่วงทั้งหมด อากาศในเฮียนมันร้อน อืม ก็เหลือง แซ่บท่านผู้ชม ปีใหม่นี้เราจะเข้าดาวแล้วก็มีของขวัญแจกท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามดูดูด้วยพี่น้องเด้อ อีแอบก็บักจอบเขาสิบ่แจกด้วยพี่น้องเด้อ เขาจะตรงกันเนาะ คักบอก รสชาติมันหายท่านผู้ชม <laughs> ตึกเจ้าผักนะ อย่างยังง่ายมันเกิดรุ่นต่อ อืม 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 เจ้าแหลมกันจ้ะ หมดแล้ว <laughs> ใช่ไหม คันอากาศบ่หนาวมันก็ไปยาวอ่ะ ปีสองปีพอ ก็สว่าอืม ใช่เขานางห่อน ถ้าจะได้ปลูกเนาะถ้าจะเป็นก็ไปเป็นหลาๆโดน ปีนี้คาดว่าสิปลูกต้นหัวเดียวอยู่ อืม ครับ เกลือกับน้ำหวานเนาะ คนที่ติดตามเรารู้เราจะรู้นะพี่น้องเด้อเราจะรู้ มาคุยกับห้างตัวไรสด ปันพัม มะนาวกุจีบ เดี๋ยวเขาพูดไป เก๋ๆนี่ก็ดูพี่น้อง ที่ว่ามันเป็นมาดามเขาบ่แจกเพิ่นดอก <laughs> ก็สิเอาอยู่ <laughs> มาดามอ่ะมาดามอ่ะบ่เอาดอกเนาะ ให้ประชาชนรักหยาก็เจ้าซะ <laughs> นาริสราก็สิหายอยู่ปีเนี่ย ก้าวหน้าเด้ปีนี้ให้พวกเราพันหมดแล้ว ของขวัญปีใหม่ผู้ชม โอ้ยแซ่บ แล้วก็เด็ดใส่เลยเนี่ยไอ้เอ่อผักผักเอ่อ ผักยังเกาะ ผักอีตัว เราเด็ดมาเป็นเง่าๆอ่ะ แล้วก็มาก แช่แข็งแบบนี้ โอ้ยจับจับหมกปลา อืม สุดแท้แต่ผู้ชมมาเอาหมกปลากันมันวันหยุดผลตอน เราชอบกินผัก อืม อืม อันก็เป็นอ่ะ พอกันคลิปหน้า ดูถูก อืมอืม เบิ่งท่านผู้ชมมามาเฮ็ดงานมา ลูกค้าต้องมันมา แต่มันมีลูกค้าสิบโมงจ้ะ ไป มาจะเสาร์แล้ว ทำไมไม่นัดแกบ่ายโมงล่ะลูกจะได้ไม่ตื่นแต่เช้าไง ลูกค้าข่อยท่านผู้ชม ลูกค้าข่อยอืม อยากเฮ็ดมาเฮ็ดเล็บเนาะก็ รับ รับลูกค้าต่อช่วงจากแม่ เพราะลูกค้าแม่ก็ลังมาหาน้องแป้งนี่บัดนี้ เอิ้นว่า low season เนาะช่วงนี้เนาะ จะไปยุ่งช่วงพุ่นละช่วง ซัมเมอร์ แม่ก็รู้ว่าเพิ่นเอ่อ เปิดวันจันทร์ ลูกค้าว่าอืม นางขอสิเอ่อ เอ็ดวันจันทร์ได้บ่ ก็เลยว่าโทรถามเขาเด้อได้ก็เลยว่าจั่งซี้ ได้อยู่แล้วล่ะค่ะเป็นลูกค้าข่อยก็ได้วางซื่อเนาะ ส่วนมากก็สิแต่ family เปิดหมดเอาหมดละคนมาเอาเงินให้เนาะ เพราะว่า มื้ออื่นเราสิไปบ้านบ้านลูกชายเรา ระวังเถอะนะ วันที่ยี่สิบสี่อ่ะ อืม ดูตัวเขาก็มากินแตงยุ่ง อืม โอ้ อืม ไอ้ก้อมลง แซ่บ กินอาหารแซ่บก็กินหอท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นตามันสั่งกับเขา กินหยังที่กินน้ำกันวะ เฮ็ดเพื่อ อืมจับมือโอ้ย แซ่บป่ะ อืม <laughs> อีกคำหนึ่ง เราเออดึงหัวออกว่า แค่หาอย่างแค่หาผักก็เป็นเรา ไม่ได้เอาผักมาใส่ใหม่นะ ลูกแซ่บจ้ะ โอเคนะบ๊ายบายเพื่อนๆเงาแล้ววิดีโอ โอ้ยลุกปึ๊ก